สวัสดีครับ โอ้ลั้นลาครับวันนี้นะครับ โอ้เก็บบ้านกับพี่โคก็เลยรู้สึกว่าของที่เยอะรองจากเสื้อพี่โคก็คือรองเท้านะครับของทั้งสองคนก็เลยจะมาดูว่าคอลเลกชันใครเฟี้ยวกว่ากันครับแล้วใส่คู่นี้คนเหยียบเท้าโกรธ
หน่อยนิดหน่อย <laughs> หน่อยนิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยนะขอลองใส่หน่อย
เขา ไม่ได้ฮะ
คือ
ขอบคุณครับ
ใส่ก็ไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ควรจะลอง
พี่โคทักทายหน่อยโอ้ลั้นลา ไม่พูดเลยเหรอ
ไม่พูด
เอาบิ้วเหมือนตอนเวลาคุณไปทำงานกลางคืนหน่อยดิเอ้ย what's up โอ้ละลา
ลำบากใจเลย
โอเคไม่ต้องทำก็ได้ไม่เป็นไรโอ้คู่ไหนพี่โคได้มาล่าสุดครับโชว์ให้แฟนๆโอ้ละลาหน่อยฮะ
คู่นี้ครับผม
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะ
จอแดน1 High ครับปึ๊บ
นี่มันเป็นสีไอ้นี่นี่
เขียวเลมอน
มะนาวต่างดุดเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เขาเรียกรุ่น Nike Jordan 1เหรอ
มัน จอแดน1 High OG
ทำไมต้อง OG อ่ะ
Original นะครับ
เหมือนไอ้เว็บเสื้อผ้าคุณ
ใช่ครับ
OG อะไร
Underscore Vintage
อ๋อ แต่อันนี้มันมีรอยแบบว่ารอยแตกๆด้วยนี่พี่โคอันนี้มันเป็นอะไร
เป็นหนังครับวัสดุหนังมันเป็นอย่างนี้ครับ
ผมว่านะอันนี้เป็นหนังควายไบซัน
ใช่เหรอ
มันพิเศษไงพี่โคมันเป็นจอแดน1ไง
พิเศษยังไง มันเป็นจอแดน1แต่ว่ามันเพิ่งทำสีนี้ออกมาเพิ่งออกมาไม่เกินเดือนหนึ่งครับแล้วมันก็แรดดีพี่ก็เลยชอบตามราคาป้ายเลยครับพ่อหนุ่ม
คุณซื้อมาเท่าไหร่ 6,100 เลยเหรอโอ้โหคุณลงทุนกับจอแดน1เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฮะ ไม่หยุดเหมือนกันอันนี้มันจะดีกว่าอันอื่นเพราะว่ามันเย็บพื้นถ้าไม่เย็บพื้นใส่ไปสักพักหนึ่งถ้าเป็นแอร์มันก็อาจจะแตกได้
Air Tag เหรอ
Attack
เราโชว์หน่อยไหมว่า Air Tag เป็นไง
ได้ฮะ
อันนี้จอแดนอะไรพี่โค
จอแดน6อินฟราเรดนะครับถ้าจำไม่ผิด
จอแดน6 Infrared Air Tag Air Tag ก็คือ Air เนี่ยหมดสภาพแล้วนี่คือ Air แหกแล้วหมดแล้ว
ครับนี่เป็น Air Hack
ตัวนี้ได้ใส่ยังพี่โค
ใส่ทีเดียวแล้วแฮกเลยครับ
โอ้โหซื้อมาเท่าไหร่คู่นี้
น่าจะเท่ากัน
6,000หรอ
ราคามันไล่เลี่ยกันอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้เราซ่อมอะไรได้ไหมฮะ
ถือว่าจบไปเลยดีกว่า
จบไปเลยวางเป็นพ็อปไปแต่ผมว่าเอาไว้ให้พี่โชว์ใส่ได้
ครับ ได้เตะบอลอะไรเงี้ย
อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยอะ Nike ก่อนเลย SB นี่คือ
สเก็ตบอร์ด
ย่อมาจากสเก็ตบอร์ดก็คือเป็น Nike ที่เขาใส่เล่นสเก็ตบอร์ดกันคู่นี้สีแดง คือโอ้ชอบสเก็ตบอร์ดแล้วก็ชอบ Nike SB แต่พี่โคเนี่ยส่วนใหญ่ชอบซื้อ High โอ้เนี่ยชอบซื้อ Low เพราะรู้สึกว่า Low ใส่ง่ายกว่า ของโอ้ดูไม่น่าสนใจเลย มันคือ SB พี่มันไม่ธรรมดานี่เห็นไหมตรงลิ้นเนี่ยเขาก็จะพิเศษเลยเขาจะ Nike SB เลยสายสเก็ตนี่เขาจะรู้กันเลย คนอื่นอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ผมตื่นเต้น ผมโชว์อีกสักคู่แบบพี่โคไปอันนี้ของผมเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เป็น Nike SB Saint Patrick Day เขียวทองแล้วก็จะมีใบ cover เหมือนใบโชคดีอะไรเงี้ยชอบมากอันนี้เพราะว่าสีมันแบบแรดมากเลยมันเขียวแอนเลยแต่ก็ต้องดูแลหน่อยเพราะว่าเป็นกำมะหยี่
กำมะหยี่
ของโอ้ดูไม่น่าสนใจเลย ถ้า SB อ่ะข้อสังเกตเขาอะลิ้นรองเท้าเขาจะหนากว่าเพราะว่ามันเหมาะกับการเล่นสเก็ตมากกว่า คู่นี้ 3,600 ยังไม่เคยใส่เลยครับไม่เชื่อเลียพื้นให้ดู อร่อยไหม อร่อยมาก พี่โคมาเอาอะไรมาสู้หน่อย
ผมเอาอะไรมาแบทกับคุณอ่ะ ผมเอา SB ตัวโหด
คุณมี SB ด้วยเหรอ
SB ตัวโหด อันนี้
เฮ้ยทำไมตอนคุณซื้อคุณไม่บอกผมเลย
เก็บไว้เป็นความลับหมด
โอ้โห นี่มัน Nike SB Supreme เลยนี่
ครับผม
นี่มันเป็นหนังจระเข้เหรอพี่โค
ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่า
จะลายคล้ายๆเหมือนหนังจระเข้แต่ว่าไม่ใช่หนังจระเข้จริงหรอกแต่สวยมากคู่นี้มันคืออะไรพี่โค
อะไรอย่างนี้ SB Supreme Low
แพงไหมโดนมาแพงไหม
โดนมาถูกครับได้มาราคาป้ายแต่ว่าจริงๆตอนนี้แพงแล้ว
ให้พี่ที่นิปปองซื้อมา
ใช่
อันนี้มันเป็นเบอร์อะไรครับผมใส่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ฮะเพราะว่าถึงได้ผมก็คงไม่ได้ให้
เป็นพี่ที่น่ารัก ปลายเชือกเขายังเขียนว่า World Famous เลย พี่โคตอนนี้ราคาเป็นเท่าไหร่ครับสำหรับ Nike SB Supreme
ประมาณ 1,800 เหรียญ 2,000
30,000 บาทเลยเหรอ
60,000เนี่ย
ฮะ
60,000
60,000 นี่เท่ากับแมงกะไซผมหนึ่งคันเลยนะ
ครับผม
นี่ต้องเก็บดีๆนะฮะ
เก็บดีๆ
ไม่งั้นผมจะยืมใส่นะ
ห่างไกลจากมือคุณ
ผมยืมไม่ได้เลย
ไม่น่าจะได้
ขอลองหน่อยพี่โค
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
ไม่ทำไมอะมันแหกเหรอ
เดี๋ยวมันแหก
อันนี้อะไรครับพี่โค
ไอ้นี่ Travis Scott ครับ
Travis Scott นี่เขาเป็น
แรปเปอร์
แรปเปอร์
ครับ
โอ้โหอันนี้แบบลึกซึ้งอ่ะ
ลึกซึ้งดิ
นี่สายแฟร์หนักเลยอ่ะอันนี้คือไม่อยากให้เห็นว่ามีเชือกหรือไง
โนมันแกะออกมาได้
อ๋อนี่คือแกะได้ เขาทำอะไรได้พี่
ลูกเล่นเฉยๆใส่หลายอย่าง
อันนี้เอาไว้ใส่อะไรครับ
แล้วแต่สะดวกแล้วกัน
ใส่เงินใส่อะไรเก็บไว้ได้
ได้อยู่
ทำให้ผมคิดถึงตอนที่ผมเรียนลูกเสือสำรอง
สมัยตอนนี้จงทำดีอยู่
ใช่ตอนที่เสียชีพอย่าเสียสัตว์
เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงไง
นะ
จริงๆน่าจะขายมาคู่กับวอลเกิล
เฮ้ยไม่ใช่ชุดลูกเสือ อันนี้โอ้เป็นสาย custom นี้เป็นของร้าน
เฮ้ยโอ้โห
Moon Eye ครับนี่ให้ถุงมาด้วยหูย
โอ้ย ไอ้โห
นี่เป็น Skate High ของ Vans ครับก็จะมีลาย Moon Eye แล้วก็ข้างหลังมีเย็บตา moon ด้วยที่พื้นมันจะเขียนเป็นที่อยู่ของร้าน Moon Eye ที่แคลิฟอร์เนียครับเนี่ยแล้วเขาก็ให้เชือกที่เป็นตา Moon Eye มาด้วยนี่โอ้โหมันน่ารักจริงอันนี้รู้สึกจะทำกับนักสเก็ตบอร์ดครับชื่อสตีฟคาบาเลโลเป็นนักสเก็ตบอร์ด
มูนไอกับอาอย่าทิ้งขยะนี่เป็นอะไรกันนะฮะ
Moon Eye กับตาวิเศษเขาน่าจะเป็น
ญาติกัน
น่าจะได้ inspiration มาครับ ยังไม่จบแค่นี้ครับนี่คือ
ทีมงานมูล
ถึงบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับ custom เนี่ยเพราะว่า Moon Eye เขาเกี่ยวกับการแข่งรถ drag แข่งรถพวกแบบทางตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็น Vans คลาสสิกใช่ป่ะมันจะเป็นรุ่นแบบมีเนี่ย5หู เลียนแบบสมัยก่อนเลยตอนที่ดีนมูนเขาทำของร้านเขาก็คือมี Vans ตัวนี้มาตั้งแต่ยุคแบบ 80 แล้ว reproduct มาอีกรอบหนึ่งก็จะมีความให้ดูเหมือนเก่าครับยางมันก็จะออกเหลืองๆหน่อย
ก็คือหลอกแดกคุณได้ทุกอันอยู่แล้ว
เหมือนที่ Nike หลอกคุณ
ใช่ก็หลอกผมอยู่เรื่อยๆอยู่
ใช่ยังไม่จบแค่นี้นะครับคุณคิดว่ามูนจะจบง่ายๆเหรอครับพี่โค
ไม่น่าจบผมเคยเห็นมาก่อนละ
มีมูนเหลืองอีกครับอันนี้เป็นโอสคูครับสีเหลืองอันนี้จะน่ารักหน่อย
เฮ้ยโหอันนี้
นี่เป็นสายหวานนิดนึง ข้างหลังเขียน Hot Rod and Custom Supply ครับ แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็น Moon Racing Cam ครับ แล้วก็เขาก็จะเจาะให้เหมือน camshaft ของรถยนต์ครับ มันจะเป็นสองข้างแบบนี้ นี่ครับ ข้างหนึ่งเป็นตามูนกลมแล้วอีกข้างเขียนอย่างนี้ แล้วก็ที่พิเศษของเขาเลยคือข้างล่างเขาจะเป็นใส แล้วก็เป็นหน้าร้านของร้านมูน เห็นขนาดนี้ก็ไม่กล้าใส่ ก็ซื้อมาดูเฉยๆนั่งดูเพลิน คุณคิดว่า Moon Eye จะจบแค่นี้เหรอ
มูนไอไม่เคยจบอยู่แล้วสำหรับคุณนะ
อ่ะ อีกสักหน่อยมูนอีก อันนี้ให้ถุงเหลืองมาเลย นี่มูนแวน
อันนี้เก่ากว่าอันเมื่อกี้ปะก่อนหน้านี้
อันนี้น่าจะรุ่นใหม่กว่าครับ คุณคิดว่ามูนจบแค่นี้ไหมฮะ
ไม่ฮะ
อันนี้ผมไปซื้อที่ญี่ปุ่นเพราะว่าผมไปไม่ทันแต่ว่าไปเจอเขาลดราคาอยู่พอดีก็เลยเอา
เฮ้ยโหอันนี้
อันนี้เป็น
half cab
ได้มาจากรุ่นพี่ร้านมูนไทยแลนด์เลย จริงๆจะมีตา Go with Moon ฝั่งนู้นจะเขียนมูน แล้วก็อันนี้ทำกับสตีฟคาเบเลโลครับ เขาเป็นคนคิดท่า half cab แล้วก็เป็นคนคิดรองเท้า half cab ด้วย รองเท้ามูนรุ่นนี้มันจะเป็น high อย่างเดียว
อืม
แต่พอเขาเล่นสเก็ตไปสักพักเขาบอกเขาอยากให้มันเตี้ยลง เพราะว่ามันขัดขาเขา เขาก็เลยตัดเอง พอตัดเองเจ้าของของ Vans เนี่ยเขาไม่เห็นเขาก็เลย อ๋อ นักสเก็ตเขาชอบใส่รองเท้าแบบนี้ เขาก็เลยทำรองเท้า half cab ขึ้นมาให้
ข้อมูลคุณแน่นจริง
ครับ ผมรู้อยู่คู่เดียวนี่แหละ
ๆอ๋อโอเค
แล้วเขาก็เลยตัดมาแบบนี้พี่โค มันก็เลยเป็น Vans half cab เนี่ยก็คือเป็นของสตีฟคาเบเลโลคนเดียว คือสตีฟคาเบเลโลเป็นคนชอบเล่นรถเก่าด้วย มูนก็เลยทำกับเขาคู่นี้ขึ้นมา ต่อครับพี่โค
ได้ครับ
คุณมีอะไรมาสู้มูนผม
ผมมีนู่นฮะ MCM อันนี้นานมากแล้ว
โอ้โห อันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆ ทรงเหมือนพวก Converse ป่ะ
ใช่
อันนี้เป็น crossover กันด้วยนี่
ถ้าจะไม่ผิดกับ Phenomenon
อันนี้มัน ใช่ อันนี้มันเป็น MCM Phenomenon อันนี้ Phenomenon เป็นยี่ห้อ
streetwear อะไรก่อน
streetwear ที่ญี่ปุ่นที่ชอบเด็กๆ ก็เลยโดนคู่นี้ ไม่มีอะไรเลยที่บอกเป็น Phenomenon ยกเว้นตรงส้น เดินก็อย่าลงส้นนะ
เอาติ๊กเกอร์แปะปิดไว้ก่อน
คุณอย่าใส่เลย
ถ้ามันจะเหนื่อยขนาดนั้นนะ
MCM นี่ mario maurer เปล่า
ใช่คุณรู้ได้ไงเนี่ย
หรอ
อืม
นี่คุณมีรอยสัก MCM ไหม
มีฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาจริงเหรอพี่โฟ
ไม่ธรรมดา มีพี่แต่ไม่ใช่เป็นไอ้โลโก้นี้เฮ้ยผมยังมีมาให้คุณดูอีกนะ
เฮ้ย คุณยังไม่จบกับไนกู้อีกเหรอ
ยังไม่จบไนกู้เขาหลอกแดกตังค์ผมไปเยอะแล้ว
ผมรู้ โอ้โห นี่มันหนังแก้วเนี่ย
หนังแก้ว
จอแดน1หนังแก้ว
จอนะใช่จอแดน1 OG
ไม่ธรรมดานะคู่เนี้ย
ไม่ธรรมดาครับมีเขียนตรงนี้ด้วย
เขียนว่า
Family ป่ะ
Family ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาคงให้เรารักครอบครัวเยอะ
หรอ โอเค แค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้นเลย
ใส่ยังฮะ
ยังฮะเลียได้ฮะ
อันนี้ถ้าบางทีคุณปล่อยนี่คุณปล่อยในไหน ใน OG Vintage หรือเปล่า
OG ครับ OG วินเทจ ครับ
อันนี้ของผมนี่
ใช่
อันนี้มัน Bape แบนเวฟเหรอ
เวฟแบน เวฟแบน
โอ้อันนี้น่ารักมาก Get High แต่อันนี้เป็นแบบต้องเอามาสองข้าง
สีไม่เหมือนกันสองข้าง
อันนี้มันจะสองข้างไม่เหมือนอะไรกันเลย เป็นกำมะหยี่อีกแล้ว ก็เลยจะต้องระวังหน่อย ก็ยังไม่กล้าใส่เลย
เพราะว่าอะไร
กลัวเลย
แค่นั้นเลย
ไปต่อพี่โอไปต่อ
ได้ฮะ
อันนี้เป็นโอสคูน่าจะเป็นสีทหาร ให้เชือกมานี่3สีเลย นี่คือโอเป็นคนชอบยี่ห้อ Bape อยู่แล้ว แล้วก็ชอบเล่นสเก็ตด้วยพอ Vans กับ Bape มาทำด้วยกันก็เลยต้องโดนพี่โคยอมไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ตัวสั่น
Bape Vans
เดี๋ยวผมเอาอันนี้มา battle กับคุณดีกว่า
LV เหรอครับ
ยบ
โอ้โห อันนี้ของแบรนด์เนมนะครับ
ครับ
ลุยวิตง
ลุยวิตง
ลุยวิตง อันนี้มันคล้ายๆกับจอร์แดนไหมทรงเขาเป็นจอร์แดนรุ่นอะไรครับถ้า
คล้ายๆจอแดนก็คือเหมือนมี จอแดน4อันนี้ก็ Virgil เป็นคนออกแบบ
นี่ข้างล่างก็เป็นวิตตอง made in Italy แล้วมีดอกอย่างนี้ด้วย
ดอกกระหล่ำครับ
นี่มีดอกกระหล่ำมีดาวกระจายด้วย
<laughs>
แต่สวยนะครับคู่นี้โหดูใส่ได้บ่อยไม่ค่อยใส่เลยนะพี่โค
ครับ ยังไม่ใส่เลย
แล้วใส่คู่นี้คนเหยียบเท้าโกรธไหม
หน่อยนิดหน่อย <laughs> หน่อยนิดหน่อย
หน่อยนิดหน่อยนะ
แต่ว่า Virgil ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วไง
ใช่ของที่
ข
Virgil เขาออกแบบก็จะแพงขึ้นเลย
องที่เขาทำก็ใช่ราคาขึ้นอีกเขา
ขอลองใส่หน่อยนะ
ไม่ได้ฮะ
คือ
ขอบคุณนะ
ใส่ก็ไม่ได้
เฮ้ยผมยังมีอีก2คู่ให้คุณดูเต็มๆครับอันนั้นด้วยฮะ
อันนี้ป่ะพี่โค นี่คุณเป็นแฟนลุยวิตงเหมือนกันนะเนี่ย
แฟน Virgil ครับ
โอ้โหอันนี้คือคุณนี่เป็นคนชอบจอร์แดนนะพี่โค
ใช่
คุณนี่หลงไหลในจอร์แดนนะ
ใครๆก็ชอบจอร์แดนใส่ง่ายป้า
อันนี้มันเป็นพื้น glow in the dark ป่ะเนี่ย
ยังไม่รู้เลยไม่เคยใส่ไปไหนไง
ไม่เหลือง
โอ้มันเช็คโกยในดาร์เขาต้องทำกันอย่างนี้
ไม่เหลือง
ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
หรอไม่เหลือง ขอลองได้ไหม
ไม่ได้ ดูอีกข้างไหมฮะ
ไม่เหมือนกันแหละ
โอเค เอ้ยอันนี้ตัวโหดสุดเลยอันนี้
เอาโหดกว่านี้อีกเหรอนี่เป็นหลุยวิตตองอะนะ
คือโหด ครับอันนี้โห
ลุยวิตตองอะนะ
ดสุดที่มี
โหดสุดที่มีเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้กล่องเป็นลายหลุยเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเขาให้อะไรมาเยอะจังเลยฮะ
ใช่ฮะ
นี่มันตา Nike มาเลยเนี่ยพี่โค
ใช่
แล้วก็ให้มาใส่กับอะไรพี่
เป็นแท็กอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวมันมีอยู่อีกอันหนึ่ง
อ๋อเหมือนแท็กกระเป๋าว่ะพี่
ใช่อันนี้เผื่อบางทีไปนครนายกแล้วจะห้อยตัวออกมาแล้วไม่มีไอ้เชือก
ไม่น่าใช่
เผื่อไอ้
ไม่น่าถึงกับห้อยตัวได้
โดย ตัว
โอ้ Virgil นี่
จิ้วนั่นเองครับ
มันที่เขาตามหากันเลยนี่พี่โค
ครับ
นี่มัน Air Force Virgil นี่โอ้โหอันนี้คือลายแบบ monogram แบบเข้าไปถึงข้างหน้าข้างใน
ฉลุเข้าไป
ฉลุเข้าไปเลยแล้วก็ลิ้นยังเป็น monogram แล้วก็มีตาหลุยผูกเข้าไปอีก
อันนี้ก็ไม่ควรจะลอง ก็คือเป็นลายหลุยเข้าไปในนี่เลย
monogram
ใช่ตัวหนังก็ไม่ใช่หนังที่ Nike ใช้ปกติน่าจะเป็นหนังของหลุยเลยฉะนั้นสภาพหนังก็จะแบบว่าไอ้นี่เข้าไปอีก
พรีเมียมเข้าไปอีก
พรีเมียมเข้าไปอีก
อันนี้คือแบบ peak มากนะพศนี้
พีคสุดแล้วครับตอนนี้ใช่ตอนนี้
ปีนี้เลย ปีนี้คือที่สุดเลย
แต่มันมีหลายสี
มีเยอะมาก
มีหลายสีมีสีเขียวสีแดงสีขาวสีทอง
สีทอง สวยมากครับ
ยอมไหมฮะ
ยอมอันนี้ผมยอมคารวะเลย เราดูรองเท้าสะสมที่ไม่ใส่เลยไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่พี่โคใส่ทุกวันบ้างขอดูหน่อยพี่โค
ครับเอาที่ใส่ทุกวัน
ทุกวันเลยใส่บ่อยที่สุดเลย
อันนี้ใส่บ่อยบ่อยมาก
มันใส่จนมันเยินอย่างนี้เลยเหรอ
ใส่มันเยินอย่างนี้เลย
ภูมิใจไหมอันนี้
ภูมิใจอย่างมาก
คืออยากให้ดูครับว่าเละจริง
ไม่แต่ไอ้ยี่ห้อนี้มันน่ารักมัน
ๆยี่ห้ออะไรเนี่ย
มิฮาระยาสุฮิโร่
โหชื่อยากซะด้วย
ซื้อยากด้วยเลยต้องดูโพยเลย
ขอเป็นสำเนียงญี่ปุ่น
มิฮาระยาสุฮิโร่
<laughs> อาริงาโตไอ
โอเค
Yes
ไม่แล้วเราไม่ซื้อใหม่อีกสักคู่ให้มัน
นี่เลยผมจะจัดการให้พี่ได้
ปังเลย
ต่อเลย
มีอีกสีเลย
อีกสีหนึ่งอันนี้
จะซื้อซ้ำก็ยังไงอยู่
ใช่อันนี้สภาพยังดีหน่อยอันนี้ลองใส่ได้อันนี้ไม่ว่า
ขอลองหน่อยพี่โค
ครับ
มันดูเข้ากับกางเกงผมวันนี้เลย
เป็นไงฮะ
ผมรู้สึกเหมือนเท้าผมบวมอ่ะผมเดินไปรู้สึกว่า
ฮ่องกงฟุต
คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหงดงามเลย
รู้สึกว่ามันใหญ่นะ
เป็นไงฮะเฟี้ยวไหมฮะ
เฟี้ยวมาก
อีกคู่หนึ่งที่ใส่บ่อยแต่ตอนนี้คงใส่ไม่ได้แล้วและคงไม่ได้ใส่กันอีกแล้วก็คือคู่นี้ครับ
โอ้ทำไมครับอวสานอีกแล้วอ่ะ
เอาสาร in the bag ฮะชุดใหญ่อันนี้
โอ้โห อวสานเลยนะเนี่ย
ใช่ Air Up Tempo เป็น
Air Up Tempo แต่เขาน่ารักเพราะว่าคำว่า
ใช่ของ
Air เขาใหญ่มากเลย
ใช่ของแต่ก่อนสกอตตี้พิเพนใส่
นักบาส
นักบาสทีมชิคาโกบู
ยุคเก่า ที่เขาร้องเพลงอะไร Pineapple Pen อะไร
ใช่คนนั้นเลยคนนั้นเขาก็เล่นบาสด้วยเหรอ ไม่ได้เห็นแกเลย
ครับ ผมก็มีของผมเหมือนกันพี่โค
ได้ฮะขอชมหน่อยฮะ
อันนี้คืออันนี้ผมใส่ทุกวันใส่จนตา Vans หลุดสวัสดีครับหายไปเลย
อ้าว
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นคู่เบามากรุ่นนี้ดีแต่ว่าจะลื่นน้ำนิดนึง ไม่ควรดมอ่ะเอาจริงๆ
ไม่ควรจะวางใกล้ๆเลยซ้ำ
โอเคโอเค มีอะไรมาโชว์อีกที่ร้าน OG Vintage
มีฮะ อันนี้เป็นรองเท้าแตะของผมเอง
ที่ร้าน OG Vintage เหรอ
ครับ
ไหนโชว์หน่อย
ได้ฮะ
พี่โคผมเห็นคุณใส่แต่จอแดนนี่คุณมีมุมหวานแบบนี้ด้วยเหรอ
มุมหวานเลยเหรอ
ใช่นี่มุมหวานนี่คือแบบ
นี่มุมไอ้นี่เหอะมุมชิลผมรองเท้ามันสีมันน่ารักดีเป็นเรนโบว์อะไรเงี้ยแล้ว
อันนี้เวลาใส่เดินอยู่บ้านเหรอ
ใส่เดินออกไปข้างนอกก็ได้
อ๋อมันเป็นพื้นแบบเดินข้างนอกได้
พื้นไอ้นี่เดินลุยข้างนอกได้แต่ถ้าจะเก็บแบบเอาไว้ใส่อยู่ในบ้านก็แล้วแต่เลย
ก็แล้วแต่ นี่ขายคู่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ชัวร์เลยฮะ
ยังไม่ชัวร์แต่มีขายใน OG Vintage เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ใครอยากได้รองเท้าเรียกอะไรอะพี่
Fluffy Slide
ใครอยากได้รองเท้า Fluffy Slide ของพี่โคนะครับ ก็อย่าลืมไปที่ OG Vintage มีขาย
ครับผม
ตอนนี้กำลังรวบรวมผลิต Fluffy Slide
ครับ
โอเค ชื่อยากเหมือนกันนะ
มีชื่อได้ง่ายๆไหมพี่โค
ปุยนุ่นแล้วกัน
ปุยนุ่นน้องรองเท้าน้องปุยนุ่นปุยนุ่นมีหลายสี
หลายสี
ผู้ชายก็ใส่ได้ถ้าผู้ชายใส่สีอย่างนี้ก็แลบดีเหมือนกัน
ได้ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่ง
ผู้หญิงก็ใส่ได้
ใส่ได้แต่ถ้าเป็นสีเรนโบว์บางทีก็จะดู
ก็จะพีคหน่อย
ก็จะพีคหน่อย
สองข้างจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
Fluffy Slide นี่ หวานดีนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยโหดอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะพี่โค
วิธีการเดินถูกต้องป่ะพี่โค
ใช่เวลาใส่มันจะเดินแบบนี้ตลอดเวลาพี่
ก็ วันนี้ขอบคุณพี่โค OG Vintage มากๆนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องรองเท้ากับพวกเรา
ขอบคุณครับพี่โอฮะ ครับ
เดี๋ยวคราวนี้เราเป็นคอลเลกชันรองเท้าที่ใส่แล้วก็ไม่ใส่เดี๋ยวคราวหน้าไปดูว่ามีคอลเลกชันอะไรของพี่โคอีกที่น่าสนใจครับอาจจะเป็นหมวกแต่ต้องไปกราบขอร้องเรียนเชิญเขามาหน่อย
ได้ครับยินดีครับ
ได้ไหมครับ
ครับยินดีครับผม
โอเคพี่โคฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตาม OG_vintage มี S ด้วยนะครับครับ
ให้นางแบบไหมให้นางแบบมันใส่เดินอ่ะ
ได้อยู่นะอุ้ยแต่นิ่มนะ
นิ่มอยู่เลย
ดีดีพี่โค
ดี